Yeah. Let's go. 아무도 눈치 못 채게끔 너를 훔쳐보는 게 내 버릇이 됐고 가끔 너와 눈이 마주칠 때면 아무렇지 않은 연기라는 배우가 됐어. 액션 대뜸 너에게 가서 말을 건네는 상상도
ไหนไหนไหน
เนี่ยครับ
โอ้โห
ทองนะ
มาแล้วครับตอนนี้
อันนี้ ไอโฟน อันนี้ ไอโฟน นะ
ปรากฏตัวแล้ว
อันนี้ ไอโฟน ครับอันนี้ ไอโฟน ไอโฟน ครับเดี๋ยวเอาชื่อ
ไหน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 คุณอะไรฮะนี่คุณชื่อคุณอะไรครับ
ขอ ส่งกล้อง
คุณอะไรฮะ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ
คุณวันนา
오늘은 내 자존심을 꺾고 너에게 고백하고 싶지만
เอส เอ็ม เอส บอกว่าอะไรฮะ
มันเป็นเลขกับฝารหัสบอกว่าได้ทอง
ได้ทองใน เอส เอส บอกเลยได้ทองไหนครับผมไม่เห็นมีเลย
เอส เอ็ม เอส อ้าวเสียงเสียงเสียงเออ
ของวันไหนครับ คนละวันป่ะครับ
เป็นรหัสทองครับ
ไม่ใช่
ใช่เปล่า
ไอ้คุณคุณคุณ
ไอโฟน
ไม่ใช่เหรอ
คุณครับคุณชื่ออะไรฮะ
นี่มันงวดสิบห้าแล้วไง
เหรอ
ชื่อวนาค่ะ
คุณมัวป่ะครับเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าใครมั่ว
แต่งวดสิบสามก็แจกไปแล้วไง
งวดสิบสามเปล่า
คนระยองได้
เราแจกไปแล้วเหรอพี่
แจกไปแล้ว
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 แล้ว
อ้าวแล้วคนนี้พี่
ไม่แล้วนี่คือคุณ
แต่แต่ที่ฝากลับตรงนี้มันตรง
แสดงว่าเขาส่งผิดคนน่ะเชื่อคนระยองอะไรเงี้ย
มันตรงกันเลยนะคะ
ยังไงฮะยังไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เอาไป
เอามายืนยันดีกว่า
ไม่ไม่ไปตรวจหลังกล้องกันตรวจหลังกล้องกันเนี่ย
หลังกล้องไหนฮะ
ต้องต้องไม่ต้องไปดู เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเลยตั้งแต่ต้นขั้วเลย
อ่า
เฮ้ยตรวจตอนนี้เลยนะบอกเขาบอกเขาลุกขึ้นมาตรวจเขานอนอยู่เหรอเออปลุกเขาหน่อยปลุกหน่อยลุกขึ้นมาตรวจตอนเนี้ย
แล้วยังไงเนี่ยเนี่ย
เออเอาให้ชัดเอาให้ชัดไม่ต้องรอก่อนต้องรอก่อน
ไอโฟนเครื่องเดียวกัน
เนี่ยคุณตันแจกไปแล้วรูปเนี่ย
เป็นคนจังหวัดระยองเหมือนกัน
อ่าคุณพูดอีกทีว่าใช่ป่ะ
อ่ะบอกรหัสก่อนบอกรหัสก่อน ใช่ป่ะพี่
นะ
รหัสงวดที่เท่าไหร่
ก็นี่ให้เขาดูอ่ะมันใช่ที่ไหนล่ะ
ใช่ป่ะฮะใช่ป่ะฮะ
ใช่ฮะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพร้อมไอโฟนเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเอามาคืนก่อนเอามาคืนก่อนเดี๋ยวยังไม่ชัวร์เลย
อ่า
เออเอาให้ชัวร์ๆก่อน
คนอยู่เยอะๆจะได้นั่น
แปดหนึ่งสี่ค่ะสามหกห้าสี่สองเจ็ดห้าค่ะ
ใช่ไหม
อ้าว
กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ใช่
ใช่เปล่า ใช่อ้าวฝั่งนู้นบอกใช่อ่ะ
อย่างนี้ดีกว่าดูเองเลยดีกว่าใช่ไหม
ใช่เปล่าอ่ะ ได้อะไรได้อะไรเขาเขียนว่าได้อะไรเนี่ย
ได้อะไรก็เขียนได้อะไร
ได้ทองค่ะ
ได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบา
อาจารย์ชัดๆอีกทีชัดๆอีกที
สามหกห้าสี่
สี่สองเจ็ดห้าตรงนะครับตรงนะครับตรงนะครับ
โชคดี
โอ้โห
หนึ่งล้านบาท ขอเสียงตบมือดังๆเลย หนึ่งล้านบาทครับเล่นเอางงกันทั้งตลาดเลยนะ ผู้โชคดีโอ้โห ซึ้งเลย
ชื่อวรรณาค่ะ ดูเกี่ยวกับจัดเลี้ยงห้องประชุมสัมมนาค่ะที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพค่ะก็คือส่งฝาตามปกติอะค่ะก็มีทีมทีมงานโทรมาว่าจากจากอิชิตันบอกว่าเป็นผู้โชคดีได้ไอโฟนนะคะแต่ว่าได้ไอโฟนแต่แต่พอตอนเย็นสักประมาณช่วงเกือบเกือบหกโมงค่ะมันมีข้อมันมีข้อความเข้ามาเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะว่าว่าว่ามันมันเป็นรหัสตรงกับใต้ฝาที่เรามีอะค่ะ เฮ้ยเขาผิดหรือเราผิดอะไรเงี้ยค่ะมันไอโฟนหรือว่ามันทองหรือมัน ก็ก็หวังค่ะจริงจังด้วย
จริงจังเลย
ไปเรียนต่อเพราะว่าตอนนี้เรียนอยู่อะค่ะ
เรียนอยู่เรียนอยู่ชั้นไหนฮะ
ปวสกำลังจะจบอะค่ะสูงสุดที่มี ไม่เคยเกินห้าหมื่นนะคะก็ดีใจค่ะไอโฟนห้าก็ดีใจแล้วได้ทองก็แบบ ดีใจ
แล้วจังหวะจังหวะที่จังหวะที่ถูกถูกทีมงานแกล้งนะฮะคุณสมพงษ์คนนี้นะฮะ
คิดว่า
แกล้ง
คิดว่าจะได้ทองไหมวันนี้
ก็ในฝาเราก็ตรง S แล้วเราเช็คแล้วในก็ตรงแล้ว ก็หรือก็อาจจะผิดพลาดอะไรมั้งไอโฟนก็เอาไปก่อนอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณคุณตันค่ะที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง ที่ได้ทำให้เปลี่ยนชีวิตจะแบบจะดีขึ้นเยอะเลยขอบคุณคุณตันจริงๆที่มีโครงการอันนี้ขึ้นมาค่ะ
มีหนี้ป่ะครับเนี่ย
มีค่ะ
เป็นหนี้อะไรฮะ
ท่านไหนนะ
หลายอย่างค่ะทั้งในทั้งนอก
นะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
นำอิชิตันไปจำหน่าย
เกือบเป็นแสน
ตัวแทน
จะใช้หนี้ให้หมดค่ะขอบคุณคุณตันค่ะ
จากคุณหนึ่งล้านบาท
อะไรนะ
หนึ่งล้านบาทครับนี่ไงทำงานปตทตลาดเทศบาลมาบตาพุดเรานี่เองครับ
แล้วใคร
อิชิตัน อิชิตัน เอ้
จริงจริงหล่อมากแต่ใช่ด้วยไม่ใช่มั้ย
ใช่ ไม่ใส่หมวกไง
นี่นี่มามันเบิ้ลแล้วกัน
ใช่
มันไม่มีแดด
ดูดูดูหน้าทีมทีม
ไม่มีแดดผมเลยไม่ใส่หมวกใช่ไหมครับ เอาไปหนึ่งล้านบาท
คุณตันให้ไหมครับ
ให้ครับ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เออใช่ใช่แหมพูดตรงเหมือนฉันเลยอ่ะ
ใครจะมาแจกเลยครับถ้าไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ผมจะถือทองมาได้ไง
น้องชาย
หนึ่งล้านบาทใช่ไหมใช่ไหม ได้
เห็นไหม
ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่อ่ะ
มันก็คล้ายนะพี่หุ่นมันก็
ไม่ใช่ ไม่ใช่จริง
ใช่อยู่แล้ว
ไม่รู้อ่ะเพราะทุกทีเขาใส่เป็น ชุดคลุมอ่ะ
พอพูดไปพอพูดไปไปมันก็ใช่อ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ก็คิดว่าไม่ใช่ตัวจริงหนุ่มเหรอ ตัวจริงหล่อกว่าทีวี ยังไงก็ไม่ใช่ ต้องมีแว่นหล่ออันนี้หล่อ อันนี้หล่อ
ใช่คุณตันป่ะครับ มั่นใจป่ะฮะ ชัวร์
ใช่ไม่ใช่เถียงคาใจเลยหนูยังหนูยังยังดูอยู่เลย
หนูรู้ได้ไง
ก็มันไม่ใช่จริงอ่ะ
คล้ายแต่ว่าไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ตรงไหนครับ
ใช่ป่ะ
ใช่เขาหรือเปล่า
ใช่เลย
อะไรนะ
ใช่
ลูกชายเลยเหรอ
หลัง
นี่หน้าเหมือนกันดูดิ
คุณตันป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ฟันธงไม่ใช่
ใช่คุณตันป่ะ ตอบเลยครับบอกเลยครับว่าที่เห็นอยู่คือ
คุณตัน
อิชิตันจุดจอด